คนที่ Conor McGregor ไม่อาจข้ามผ่าน Dustin Poirier
What he
มีคนอยู่คนหนึ่ง Conor McGregor อยากที่จะก้าวผ่านไป แต่ภาพที่ติดตาก็คงจะเป็น fight ที่เขาถึงกับขาหักและผิดรูป นั่นคือ fight ที่หลายคนทั่วโลกจำได้ จริงๆแล้ว Conor McGregor เจอกับคนนี้แล้วเคยโดนน็อกมาก่อน แม้ว่าในรูปเกมณตอนแรกเทคนิคที่ Conor McGregor ใช้นั้นจะโคตรเหนือชั้น ผมนั่งดูก็ยังอึ้ง แล้วกดดูซ้ำหลายรอบ เพราะมันเป็นเทคนิคที่ขั้นสูงจริงๆ บางจังหวะ พอเข้าอีกฝ่ายดึงคิดว่าคอนเนอร์โดนแน่ที่ไหนได้ มันยังมีลูกซ้อนเข้าไปอีก แต่สุดท้ายแค่จังหวะ 2 จังหวะเท่านั้นทำให้ Conor McGregor จบแบบนี้ ฝ่ายน้ำเงินคือ Conor McGregor Dustin Poirier โอ้โหโจมตีด้วยไหล่ ต่อย โอ้โห จังหวะแบบนี้นะ มีความคิดสร้างสรรค์สูง ต้องเป็นคน train ให้อ่ะ นี่ swing kick ฝั่งของโอ้เนี่ย โอ้โห ฝั่งดัสตินเนี่ย ดูต้องระวังให้ดีคนนี้แม่นมากเลยครับ คือ ต่อยไปโอ้โห จับขาดัสตินหวดไปติดแขน คอนเนอร์ต่อย cross แล้วตามด้วย roll โอ้โหการละโอ้ยคอนเนอร์ยังสวนนะมีอาการ มี อาจไปอาจไป เอ้ามีอาการแล้วมี มีอาการมีอาการมีอาการเนอะอะไรเนี่ย คือตอนแรกก็ทำดีมา คือถ้าอ่านใจของ Conor McGregor ได้ ผมว่า เขาคงเจ็บใจน่าดูอะที่เจอกับคนนี้ทีไรมันปิดฉากด้วยการน็อกเอาท์แม้ในรูปเกมดูเขาจะสู้ได้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าไปพลาดลูกจังหวะ คือต้องบอกก่อนว่านวมเล็กอะการพลาดแค่ 1-2 จังหวะ แล้วโดนเต็มๆ คือมันสามารถจบได้ทันที ใน MMA หรือ UFC ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วกรรมการจะไม่เรียกขึ้นมาแล้วนับ one two three ไม่มีครับ มีแค่คุณแพ้แล้วคือคุณแพ้เลย เหมือนเอาสถานการณ์จริงมาทำให้กลายเป็นกีฬา และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม